อันนี้นะครับซ่อมแซมหลังคาเหล็กเหล็กนะครับ ครับเข้ามาข้างในครับวิดีโอ ถ่ายวิดีโอซ่อมแซมหลังคาเหล็กนะมีโครงเหล็กมีหลังคาอลูซิงค์นะครับนะครับ ยาวไปถึงด้านหน้านะครับหน้าข้างข้างในบ้านมาเข้าข้างในบ้าน นะครับนะครับ นะครับทางนี้ทางในครับครับนะ
น้ำได้ใส่บัตรเจ้ามา
ครับผมสังกะสีนี่ด้วยครับใหม่ มีไม้ด้วยมีไม้ไหม ไม้มีบางตัวไหม
ไม้ไม้ไม้ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่มี
ไม้ไม่มีครับ มีมีเทมีเทพื้น
เอามา เทพื้นด้วยครับ
ไม้มีสองตัว
แล้วเทพื้นข้างล่างครับผม ครับ ครับเป็นซ่อมแซมครับซ่อมแซมแล้วก็
สองสร้าง
ซ่อมแซมแล้วก็ต่อเติมนิดหน่อยก่อบล็อกอะไรเงี้ยครับ เมื่อมาเนี่ยก็เอาทำหลังคาเป็นหลักกับเสาครับยืนข้างหลังนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นการสมทบ
จากลูกจากเต้าแล้ว
นะโดยการ กู้เงินมาบ้าง ลูกหลาน
แชร์กันออก
แชร์กันออกบ้างนะครับแต่ว่ากู้น่าจะส่วนใหญ่บ้างนะครับ ดูไม่ใหญ่แกไม่ค่อยนั่นเลย <laughs> ไม่ค่อยยิ้มเลยครับผม
หมดเยอะ
ครับแต่ว่ามันเป็นการทำครั้งเดียวอ่ะเพราะว่าลูกหลานหลายคน อันนี้เป็นสภาพบ้านนะครับของนายเสริมบัวศรี
คุณนกเหรอ
ครับผมแล้วก็ว่าที่ซ่อมแซม มีโครงเหล็กแล้วก็สังกะสีนะครับทั้งหลัง ข้างหน้าไปจนถึงข้างหลังเลยครับ โครงเหล็กสังกะสีนะครับ ครับก็เปลี่ยนโครงเหล็กสังกะสียกชุดนะครับอ่า นะครับผม แล้วก็ ที่ก่อสร้างไปก็คือเสากับหลังคาใช่ไหมครับ
หลังคา ครับ
แล้วก็มีแกก็ต้องสมทบด้วย นะครับเพราะว่า
โครงสร้างขยาย
โครงสร้างขยาย คือแกก็สร้างเผื่ออนาคต
อ่าอนาคตข้างหน้า
นะ ขณะนี้ไปหารับจ้างนะครับ แต่ก็แกกลับมาแกก็เข้ามาอยู่มานอนอยู่ในนี้อะไรนี่แหละ ทำห้องไว้ นะครับ นะครับนอนอยู่เข้ามาอยู่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับผม
ค่อยซ่อมสร้างไปเรื่อยๆครับ
นี่ก็คือสภาพบ้านของคุณแม่ทองน้อยขันรักษา บ้านเลขที่เก้านะคะหมู่เจ็ดตำบลโนนสะอาดบ้านหนองแวง ซึ่งตัว ตัวงบโครงการที่ได้มานะคะ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท และก็เป็นค่าอุปกรณ์ที่ทางเจ้าของบ้านสมทบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และค่าแรงรวมเป็น สองหมื่นสามพัน บาทที่เจ้าภาพสม เจ้าของบ้านสมทบ ซึ่งจะใช้หลังคานะคะจะใช้เป็นตัวสันไทยอย่างดีแล้วก็เป็นบ้านที่ก่อ ก่อ อิฐแล้วก็ฉาบ แล้วก็สภาพพร้อมอยู่นะคะแต่ว่าตัวตัวคานใช้เป็นไม้ มีหน้าต่างให้พร้อมนะคะ หน้าต่างระบายอากาศเป็นหน้าต่างกระจกอันนี้ทางเจ้าของบ้านสมทบให้ ในในส่วนของห้องน้ำนะคะตอนนี้ทางทางผู้นำชุมชนเองก็กำลังของงบจากทางเทศบาลด้วยเพื่อที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้น เพราะว่าด้วยงบที่เราได้รับมาของปีนี้เนี่ยก็คือมาสร้างในตัวของบ้าน ค่ะด้วยกรอบงบที่มี ในส่วนของห้องน้ำเนื่องด้วยเป็นผู้สูงอายุ ก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยได้รับสวัสดิภาพสวัสดิการที่ดี ในการใช้ชีวิตประจำวันให้มีความมั่นคงและก็ปลอดภัยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บ้านของนางพุทธสินพรหมนะคะบ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่ที่สองตำบลโนนสาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นซึ่งได้รับงบจากพอชมานะคะ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทและทางเจ้าของบ้านได้สมทบเพิ่มมาอีก
โนนสะอาด
ห้าพัน บาทเป็น สองหมื่น
หนองเรือ
ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทซึ่งในส่วนของงบพอชที่ได้มานะคะก็จะเป็นในส่วนของหลังคาสังกะสีที่เป็นหลังคาใหม่
ยายหลังนี้อยู่กี่คน อยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวนี้ที่อยู่นอนอยู่เดี๋ยวนี้ห้าคน
แล้วก็เป็นหน้าต่างกระจกสองบานนะคะ
ครับ ห้าคนคนของผมยังบ่ทันได้มากันอยู่
แล้วก็มีประตูใหม่ ก่ออิฐใหม่ฉาบใหม่นะคะ ซึ่งในตัวบ้านนะคะสภาพที่ต่อเติมออกมา ตามที่ได้รับงบมานะคะก็คือมีสภาพพร้อมอยู่ ค่ะ แล้วก็ตัวหน้าต่างนะคะอันนี้ก็อยู่ในงบเช่นกันจะมีหน้าต่างอยู่สองบานนะคะมีประตูใหม่มีก่ออิฐฉาบ แล้วก็ หลังคาใหม่ ในในส่วนที่ต่อเติมได้รับงบมา ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของนายวิษณุพรสอนชัยนะคะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบหมู่สิบสาม บ้านโนนศิลาตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ซึ่งได้รับงบประมาณจากพอช สองหมื่น สองร้อยห้าสิบ บาทและทางเจ้าของบ้านสมทบเพิ่มเข้าไปอีก เก้าพัน กว่าบาทนะคะ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งสภาพบ้านหลังเดิมเนี่ยจะเป็นบ้าน นี่นะคะดูตรงพื้นก็คือจะเป็นเป็นสภาพบ้านเดิมซึ่งทางเจ้าของบ้านได้ทุบนะคะแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดเป็นสไตล์โมเดิร์น
ประชาชนเนาะ
เสาทั้งหมด เก้าต้นนะคะซึ่งเป็นเสาเก้าต้นแล้วก็ใช้เป็นคานเหล็กทั้งหมดโครงหลังคาและสันไทยนะคะ
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ตัวแล้วก็สี่
สภาพตอนนี้ก็คือยังก่อสร้างไม่เสร็จเนื่องจากงบประมาณที่สมทบอาหารหมด
ห้าเก้า
แต่ก็พอที่จะทำให้พออาศัยอยู่ได้ นะคะก็พอนอนได้
ไม่มีครับไม่มี
ค่ะ อันนี้ก็พออาศัยอยู่ได้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของนางสำเร็จโพชัยนะคะบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่ หมู่สิบเอ็ดบ้านโนนคูนตำบลโนนสาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ซึ่งได้รับงบประมาณจากพอชนะคะมา
ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หก
สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท
หกหกแปด
แล้วก็ทางเจ้าของบ้านได้สมทบนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งอันนี้จะเป็นการก่อสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั้งในส่วนของโครงหลังคาใช้เป็นตัว เมทัลซีทนะคะ แล้วก็มีการยิงระแนงนะคะด้วยไม้ฝาเชอร่า หน้าต่างอันนี้นะคะก็เป็นหน้าต่างกระจกแล้วก็เป็นการก่อฉาบ บ้านใหม่ทั้งหมด นะคะลักษณะก็คือเป็นการก่อสร้างที่สำเร็จแล้วนะคะพร้อมอยู่ ซึ่งในตัวบ้านนะคะก็เป็นการทำใหม่ทั้งหมด ก็มีการลักษณะเป็นแยกห้อง
นี่ นี่บ้านก็จะเป็นลักษณะแบบ
เรียบร้อยนะคะพร้อมอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของนางปราณียานะคะศรีธรรมราชบ้านเลขที่สองร้อยสิบห้าหมู่ห้าบ้านโคกกลางตำบลโนนสาด
อยู่หลังนี้อยู่กี่คน สามคนนะครับ
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
กับลูก
ซึ่งได้รับงบนะคะจากพอชมาสองหมื่นสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แล้ว <coughs> มีผู้ มีผู้สูงอายุผู้พิการไหม
ซึ่ง ก็ได้ทำในส่วนของห้องน้ำนะคะเพื่อให้มีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัย
ที่ดินนี่เป็นที่ มีโฉนดหรือว่า
ในส่วนของการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ
เป็นชื่อ
ในส่วนงบที่เหลือนะคะหลังจากที่สร้างห้องน้ำเสร็จนะคะ
เป็นโฉนดเป็นชื่อของลูกชายคนใหญ่ของเขา
กฤษดา ชุ่มกมล
อันนี้ก็เป็นการก่อสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะโดยการก่ออิฐแล้วก็หลังคาใช้เป็นตัวสังกะสีใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็ไม้ที่เป็นคาน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อสมทห้าพัน
ส่วนที่เหลือนะคะอุปกรณ์ในงบ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็เอามาก่อ
หลังนี้คือ
ในส่วนของฐานของตัวบ้าน
ทำห้องน้ำ
ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้สมทบเงินมานะคะในส่วนของค่าช่าง
ทำห้องน้ำแล้วก็
ห้าพัน บาท ก็มาอยู่ที่บ้านของนายน้อยจันชื่นนะคะซึ่งได้รับงบจากทางพอชมา
สองศูนย์
สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ
สองศูนย์สาม
บาทนะคะซึ่งตามที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นการสร้างใหม่ทั้งหลัง
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่
นะคะ
ยี่สิบเจ็ดทับสอง
ซึ่ง หลังคาก็ใช้เป็นตัวเมทัลชีทนะคะเป็นโครงเหล็ก
หมู่ห้า
แล้วก็เสาใหม่ทั้งหมดตอนนี้ก็คือเก้าต้นนะคะ
ตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
และมีการก่อสร้างห้องน้ำไว้แล้ว ซึ่งเงินที่ได้รับงบประมาณมานะคะก็ได้สั่งอุปกรณ์มาแล้วก็ทางเจ้าของบ้านได้สมทบมาตอนนี้เนี่ย
โนนสะอาด จังหวัดขอนแก่น
หนึ่งหมื่นสองพัน
อายุ อายุเท่าไหร่ไม่แก่
บาท ในส่วนของห้องน้ำนะคะตอนนี้ก็ถ้าประเมินด้วยสายตาก็มีการก่อสร้างประมาณ
ก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะที่สามารถใช้งานได้
ไม่มีครับไม่มี อันที่ดินที่ดินแปลงนี้มีของยายเป็นเจ้าของที่ดินเอง
ซึ่งลักษณะการก่อสร้างเนี่ย ทางทาง เจ้าของบ้านนะคะก็ขนดินตอนนี้เท่าที่เราเห็นก็คือยังก่อสร้างไม่เสร็จแต่ว่าขึ้นโครงหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นโฉนดเหรอ โฉนดชื่อผู้ใด ชื่อผู้ใหญ่น้อย เป็นที่ดินอ่ามีโฉนดชื่อของนายน้อยครับ
ก็เป็นการก่ออิฐ ตอนนี้ก็ถือว่า
ยายโยมกี่คนอยู่นี่
กำลังอยู่ในช่วงในช่วงของการก่อสร้าง